หลังจากที่พวกเรานะครับได้ทำความรู้จักกับเหล่า Coven และ Old God ในวันนี้ครับ EP สุดท้ายของจักรวาล Eclipse พวกเราครับจะมาพูดถึงเหล่า Elderwood ปฏิปักษ์ต่อ Old God ซึ่งเรื่องราวของผู้พิทักษ์แห่งป่านะครับจะเป็นเช่นไรก็เชิญรับชมได้เลย กับเนื้อเรื่อง skin ชุด Eclipse episode ที่ 3 Elderwood ขอย้อนความถึงที่มาของจักรวาล Eclipse ในสมัยอดีตกาลเมื่อนานมาแล้ว โลกใบนี้ครับถูกปกครองด้วยเหล่า Old God พวกเขาครับได้ใช้พลังและศาสตร์มืดต่างๆในการควบคุมโลก แต่แล้วครับก็มีกลุ่มอัศวินที่มีนามว่า The Eclipse Order ที่ลุกขึ้นต่อกรและได้สังหารเหล่า Old God และยุติการครองโลกของพวกเขา แต่ในตอนนี้ครับเหล่า Coven หรือว่าแม่มดสาวกของ Old God ที่ตอนนี้พวกนางครับกำลังหาทางคืนชีพเจ้านายของพวกเธอ เพียงแต่ในจักรวาลนี้ครับก็ยังมีอีกหนึ่งตัวตนที่มีพลังเทียบเคียง หรือบางทีอาจจะเหนือกว่าเหล่า Old God พวกเขาคือผู้พิทักษ์ป่าผืนใหญ่ ทั้งจากสิ่งชั่วร้ายหรือแม้แต่มนุษย์ ซึ่งพวกเราครับเรียกชื่อสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นว่าเหล่า Elderwood ซึ่งอันนี้ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องนี้นะครับก็ไม่ได้มีฝ่ายไหนที่เลวหรือว่าดีที่สุด โอเค ถึงเหมือนว่าเรื่องนี้นะครับจะยกให้ฝั่ง Coven กับ Old God เนี่ยเป็นฝั่งชั่วร้าย และให้ Elderwood เนี่ยเป็นฝั่งคนดี แต่ตามเนื้อเรื่องแล้วนะครับเหล่า Elderwood เนี่ยคือผู้พิทักษ์ผืนป่า ที่จะไม่แยแสว่าสิ่งที่มาทำร้ายผืนป่าเนี่ยจะเป็นปีศาจหรือว่ามนุษย์ และอย่างที่รู้กันดีนะครับว่าจักรวาล Eclipse เนี่ยถูกเซตไว้ในโลกที่มีความมืดมน ดังนั้นเหล่า Elderwood นะครับก็ไม่ใช่เทวดาที่มาโปรดมนุษย์ พวกเขาครับเป็นสิ่งมีชีวิตเก่าแก่ที่มีหน้าที่ในการปกป้องผืนป่าเอลเดอร์ ซึ่งหากมีมนุษย์คนใดก็ตามนะครับมาล่าสัตว์หรือว่ามาใช้ประโยชน์จากผืนป่าเนี่ยเหล่า Elderwood นะครับสามารถลงทัณฑ์พวกเขาได้ในทันที แต่นั่นก็เป็นแค่ Elderwood บางคนเท่านั้น งั้นเราก็ลองมาชมกันครับว่าสมาชิกของเหล่า Elderwood เนี่ยจะมีใครกันบ้าง เริ่มจากผู้ที่อาวุโสที่สุดเลยละกัน Elderwood Bard Bard เป็นสิ่งมีชีวิตจากโลกเก่า เก่าแก่กว่า Elderwood และแก่กว่าแม้กระทั่งเมล็ดพันธุ์แรกของโลก มีบันทึกเพียงหยิบมือเท่านั้นที่กล่าวถึงเหล่าทวยเทพ แต่บาดอาจจะอยู่มาก่อนหน้านั้นอีก เขาเป็นสิ่งมีชีวิตบรรพกาลอย่างแท้จริง ที่คอยดูแลผืนดินแรกของทุกสรรพสิ่ง Elderwood คนแรกหรืออาจจะเป็นคนแรกนะครับ ตัวของบาดครับยังคงมีธีมเนื้อเรื่องที่คล้ายๆกับเขาในจักรวาลหลัก ก็คือผู้คนนะครับไม่รู้ว่าบาดเนี่ยอยู่มาตั้งแต่สมัยไหน แต่สิ่งที่เรารู้อย่างแน่ชัดนะครับก็คือตัวของบาดเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นในช่วงแรกของจักรวาล ซึ่งตัวของเขานะครับก็ยังคงเป็น caretaker ที่ดูแลโลกใบนี้อย่างลับๆนั่นเอง คนต่อมา Elderwood Hecarim ชุดเกราะของเฮคาริมทำมาจากไม้ซัมเมอร์และต้นโรแวนที่ถูกสลักอย่างพิถีพิถัน ศิลาบนตัวถูกสลักไว้ในช่วงเวลาก่อนที่เหล่า Old God จะเริงรำกลางแมกไม้ แม้กระทั่งในตอนนี้ตัวของเฮคาริมก็ยังคงดูแลผืนป่าเอลเดอร์ เขาคือผู้พิทักษ์อมตะ และผู้ปกป้องผืนป่าจากความปรารถนาอันแสนดำมืดของเหล่ามนุษย์ จากเรื่องสั้นของน็อกเทิร์นนะครับ เรานั้นจะได้ยินชื่อของเอลเดอร์วูดเฮคาริม ซึ่งดูเหมือนหน้าที่หลักของเขานะครับ ก็คือการกำจัดเหล่ามนุษย์ที่มาใช้ประโยชน์จากผืนป่านั่นแหละ โดยชื่อเสียงของเขานะครับค่อนข้างโจษจันมากๆในหมู่มนุษย์ ว่าใครก็ตามที่กล้าแตะต้องต้นไม้ของเอลเดอร์วูด คนคนนั้นครับจะถูกกองทัพของเฮคาริมเนี่ยตามล่าอย่างแน่นอน คนต่อมาเอลเดอร์วูดออน ผู้ทรงปัญญาแห่งเหล่าเอลเดอร์วูด เขาเป็นสมาชิกที่เก่าแก่และเป็นผู้ที่รักษาความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ เขาเป็นผู้ดูแลผืนป่า ผู้กำกับสายน้ำ กระทั่งช่วงเวลาที่เวทมนต์นั้นถูกทอดทิ้ง และแม้ในยามพลบค่ำที่ไร้ซึ่งแสงสว่าง ออนก็ยังคงทำหน้าที่ของเขา โดยที่ไม่มีสิ่งใดจะฉุดรั้งเขาได้ ก็เทียบกับความเก่าแก่นะครับ ตัวของออนเนี่ยก็น่าจะเป็นรุ่น 2 ต่อจากบาดก็เป็นการอิงจากเนื้อเรื่องของเขาในจักรวาลหลักนะครับ ที่ตัวของออนเนี่ยเป็นพี่ใหญ่สุดของเหล่า demigod ที่ได้สรรสร้างผืนป่าพร้อมกับดูแลมันด้วย คนต่อมาเอลเดอร์วูดอาเซีย กษัตริย์ของเหล่าดรูอิดโบราณที่เรียกผืนป่าแห่งนี้ว่าบ้าน ตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ภายใต้ร่มเงาของเหล่า Old God แม้ว่าราษฎรของเขาจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ใกล้จะดับสูญ เขาก็ยังคงปลุกชีพกองทัพของตนด้วยตัวของเขาเอง อีกทั้งยังสร้างร่างของกษัตริย์มนุษย์ ที่มีเรื่องราวที่คล้ายกันกับตัวเขาอีกด้วย จากประวัติที่ว่ากล่าวมานะครับ ก็ดูจะมีความเป็นไปได้ว่าเอลเดอร์วูดอาเซียเนี่ยจะเป็นเอลเดอร์วูดนะครับที่ถูกสร้างขึ้นจากกษัตริย์ของเหล่าดรูอิด หรือไม่อาเซียนะครับก็เป็นกษัตริย์ของเหล่าดรูอิด แค่ว่าเขานะครับสร้างรูปร่างของอาเซียขึ้นมาเนี่ยโดยอิงพื้นฐานนะครับมาจากมนุษย์ คนต่อไปเอลเดอร์วูดเวกา ลูกหลานของเหล่าเอลเดอร์วูดส่วนหนึ่งยังคงไม่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของโคเวน ทำเอาเหล่านักเรียนและผู้เล่าเรื่องรู้สึกอุ่นใจไปชั่วครู่ แต่โชคไม่ดีนักที่ลูกหลานเหล่านี้เป็นตัวอันตรายวิกลจริต อีกทั้งพวกเขายังเป็นกอบบินบาคลั่ง อย่างเช่นเวกาที่มาพร้อมกับคำสาป และพิษร้ายที่น่าหวาดหวั่น ตัวของเวกานะครับคือลูกหลานของเหล่าเอลเดอร์วูดซึ่งเขานะครับก็เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากการทำลายล้างผืนป่าของเหล่าโคเวน เพียงแต่ด้วยเหตุการณ์นั้นครับทำให้เวกาเนี่ยเกิดความสะเทือนใจ จนเขานะครับแยกไม่ออกระหว่างมิตรหรือว่าศัตรู คนต่อมาไม่สิ คู่ต่อมาเอลเดอร์วูดซายาและลาคาน ลึกเข้าไปภายใต้ร่มเงาของเอลเดอร์วูด เจ้าชายภูตลาคานและเจ้าหญิงซายาเป็นที่รู้จักกันดีระหว่างดินแดนแห่งภูต แม้ว่าตัวของซายาจะเห็นความมืดมิดของโลกภายนอก แต่เธอก็เลือกที่จะอยู่เคียงข้างคู่ของเธอโดยไม่สนใจพวกมัน ทั้งคู่เป็นเฉกเช่นดาราที่ไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับเหล่ามนุษย์ แต่ความรักของพวกเขาทั้งสอง ก็ปกป้องผู้คนจากความมืดมิดของโลกภายนอก สรุปแบบง่ายๆนะครับ ก็คือสองคนนี้เป็นเจ้าชายเจ้าหญิงที่อยู่ต่างอาณาจักรกัน แต่พวกเขานะครับมีความรัก และพวกเขาเนี่ยก็สนใจแค่คู่ของตัวเองไม่ได้สนใจสิ่งอื่นๆเลย เพียงแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่ความรักของพวกเขาเนี่ยทำให้พวกเขานะครับยืนหยัดที่จะปกป้องผืนป่า ขอเพียงแค่มีใครคนใดคนหนึ่งนะครับอยากจะปกป้องเหล่ามนุษย์ อีกคนหนึ่งครับก็จะช่วยเหลือ และเกื้อกูลเช่นเดียวกัน แต่เอาจริงๆนะถ้าเกิดแปลกันจริงๆนะครับก็คือซายาเนี่ยอยากจะจูจีกับลากันส่วนลากันเนี่ยอยากจะอยู่กับซายามากกว่า คนต่อไปทีนี้มาดูตัวละครที่ไม่ใช่เอเดอร์วูดกันบ้างครับเอเมอรัลทาลิก อัศวินมรกตผู้ทรงเกียรติข้ารับใช้ของเหล่าเอลเดอร์วูด ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นมนุษย์มาก่อน เหล่าชายหญิงได้สาบานตนต่อแผ่นดิน และได้รับชีวิตที่ยืนยาวไปด้วย บัดนี้พวกเขามีผู้นำคือทาริก และเขาก็ยังคงอยู่ เพื่อปกป้องทุกชีวิตในผืนป่า ในจักรวาลอีคลิปนะครับก็ยังคงมีหลายเผ่าพันธุ์ ซึ่งมนุษย์อย่างทาริกแล้วก็ชายหญิงคนอื่นๆนะครับก็ยอมผันตัวไปเป็นข้ารับใช้ของเอลเดอร์วูดเพื่อปกป้องหมู่บ้าน ประเทศ ครอบครัว หรือว่าโลกใบนี้ โดยเอาจริงนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ทราบเลยว่าตัวของทาริกเนี่ยก็อยู่ในจักรวาลนี้ด้วย รวมถึงอีกคนหนึ่งครับที่ผมก็แปลกใจไม่แพ้กัน ไดแอดโซลกะ หลายคนอาจลืมไปแล้วว่าหัวใจที่แท้จริงของเอลเดอร์วูด ครั้งหนึ่งเคยอ่อนโยนและสุดแสนจะใจดี ภายในอาณาเขตของพวกเขามีเหล่าภูต ซิลแวน และไดแอด รวมถึงสิ่งมีชีวิตจากยุคอดีตกาลอันห่างไกล พวกเขามองเหล่ามนุษย์ด้วยความใคร่รู้ แต่ตอนนี้พวกเขาอยู่เยี่ยงอย่างคนเร่ร่อน อีกทั้งยังมีจำนวนที่ลดลงเรื่อยๆ และยังคงมีส่วนน้อยที่ยังรักมนุษย์ เฉกเช่นโซลกะ ด้วยความรุกคืบของมนุษย์นะครับทำให้ผืนป่าเอลเดอร์วูดเนี่ยถูกบุกรุกอยู่บ่อยครั้ง ทำให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในผืนป่านะครับ เช่นเหล่าภูตไดแอดหรือแม้แต่ซิลแวน ต้องอพยพนะครับไปอยู่ที่อื่น แต่ก็ยังคงมีบางคนนะครับที่ยังคงรักมนุษย์แม้ว่าจะโดนทำร้ายก็ตาม ก็อย่างเช่นโซลกานะครับแม่พระของพวกเรา คนต่อมาเอลเดอร์วูดเลอบอง เมื่อโคเว่นขึ้นครองอำนาจในครั้งอดีต พวกเขาได้สร้างสิ่งมีชีวิตจากรากฐานของเอลเดอร์วูด ที่พวกมันจะเป็นส่วนสำคัญในการคืนชีพเหล่า Old God และแม้พวกนางจะเข้าทำลายผืนป่า สังหารเหล่าลูกหลานของเอลเดอร์วูด ก็มีซิลแวนผู้หนึ่งที่ยืนหยัดต่อสู้ ได้ขโมยชีวิตและเวทมนต์ รวมถึงชื่อของพวกนางอีกด้วย ถ้าเกิดใครนะครับดูประวัติของโคเว่นเลอบองก็น่าจะเข้าใจกันดี ว่าเลอบองนะครับเคยถูกเอลเดอร์วูดที่เป็นซิลแวนคนหนึ่งเนี่ยสังหารไป และซิลแวนคนนั้นครับก็ได้ใช้ร่างของเธอเนี่ยมาสร้างเป็นเอลเดอร์วูดเลอบอง ซึ่งเธอนะครับจะมีพลังคล้ายๆกับร่างหลัก แต่จุดประสงค์ของเธอนะครับคือการปกป้องผืนป่าไม่ใช่เพื่อเหล่า Old God และอีกคนหนึ่งครับที่เป็นปัญหาไม่แพ้กันเอลเดอร์วูดอาลี นิทานของจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์ถูกเล่าขานสืบต่อกันรุ่นสู่รุ่น ผิวงดงามและความเยาว์ชั่วนิรันดร์เธอถูกพรรณนาว่าเป็นผู้พิศวง และยังคงเป็นสมาชิกที่แปลกที่สุดของเหล่าเอลเดอร์วูด แต่เมื่อกาลเวลาผันเปลี่ยน จิตใจของเธอก็แข็งแกร่งขึ้นจากการต่อสู้กับความชั่วร้าย ที่เริ่มก่อตัวขึ้นในผืนป่าของเธอ จากประวัติแล้วก็ข้อมูลในตอนนี้นะครับเรายังไม่ทราบว่าโคเวนอาลีกับเอลเดอร์วูดอาลีเนี่ยเคยเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า คือเพราะยังไงซะดูเหมือนว่าตัวของอาลีนะครับจะเป็นสมาชิกที่ค่อนข้างใหม่มากๆสำหรับเอลเดอร์วูดแต่ในขณะเดียวกันตัวของโคเวนอาลีนะครับก็มีช่วงชีวิตที่ยาวนานมากๆ ไม่แน่นะครับเคสของเอลเดอร์วูดอาลีเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับเลอบอง หรือไม่ในตอนที่พวกโคเวนนะครับบุกผืนป่า จิตวิญญาณแห่งป่านะครับก็อาจจะเห็นรูปร่างของอาลีแล้วก็ได้สร้างเอลเดอร์วูดที่มีรูปร่างคล้ายกัน ซึ่งอันนี้นะครับพวกเรานั้นก็ไม่สามารถทราบได้ คือมันเหมือนเป็น plot hole หน่อยๆนะในส่วนนี้ เรื่องราวของ Elderwood ครับจะจบประมาณนี้ ก็สังเกตได้นะครับว่าเนื้อหาของวิดีโอเนี้ยมันจะมีไม่ค่อยเยอะ เพียงแต่เนื่องจากตัวละครที่มีมากนะครับทำให้ผมเนี่ยต้องใช้เวลาแปลค่อนข้างนาน ดังนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ทำให้รอ อ๋อ แต่นอกจากนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งคนที่มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลอีคลิป เธอคนนั้นครับก็คือโซนาหรือลูน่าอีคลิปเลียวนาซึ่งตามในเรื่องนะครับ เธอเนี่ยคือหนึ่งในสมาชิกของภาคีอีคลิปที่จะยืนหยัดต่อสู้กับเหล่า Old God นะครับหากพวกมันเนี่ยกลับมา ไม่ว่าเธอนะครับจะเป็นโซล่าหรือลูน่าก็ตาม ตัวของเธอนะครับก็ยังคงยืนหยัดเคียงข้างมนุษย์ ไม่แปรผันไปอยู่ฝั่งโคเว่นแน่นอน จงสดับ เราขอวิงวอนพระองค์ ดวงอาทิตย์อันส่องสว่าง และขออวยพรด้วยเปลวไฟแห่งการชำระล้างจากความสง่าของพระองค์ ขอให้โลกใบนี้ปกป้องเราจากความมืดซึ่งปกคลุมดินแดนแห่งนี้ ขอให้ดาบเล่มนี้เป็นดั่งค้อนที่เข้าห้ำหั่นกับเหล่าโคเวน ข้าลีโอนา ขอสาบานแด่ดวงตะวัน ส่วนในกรณีของลูน่าอีคลิปเลโอนานะครับ จะเปลี่ยนจากดวงตะวันเนี่ยเป็นดวงจันทร์แทน ซึ่งเรื่องราวต่อจากนี้ของเหล่าอีคลิปนะครับ เราก็ยังไม่ทราบว่าเหตุการณ์ต่อไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะมีสมาชิกใหม่ของโคเวนหรือโอกอตหรือจะเป็นช่วงสงครามระหว่างโคเวนกับเอลเดอร์วูดก็ต้องรอติดตามต่อไปในอนาคตนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจักรวาลอีคลิปเนี่ยเต็มไปด้วย skin ต่างๆ มากมาย ทั้งโคเว่นสาวกของเทพเจ้าเก่าแก่อย่าง Old God Elderwood ผู้พิทักษ์ผืนป่าและปฏิปักษ์ต่อพระเจ้าเหล่า Dryad Sylvan Fey รวมถึงตัวของ Emerald Taric ข้ารับใช้ของ Elderwood Omen of the Dark นิทานที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของ Eclipse และก็ The Eclipse Order ที่มีตัวแทนเป็นเลโอนาเป็นจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ครับ แล้วก็เป็นจักรวาลที่มีการขยายเนื้อเรื่องที่ดีมากๆ เดี๋ยวไม่ในอนาคตนะครับ เราอาจจะกลับมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ skin อีก แต่ว่าคงต้องนานๆทีครั้งนะ เดี๋ยวรอให้ Calm City Nightmare นะครับ มีข้อมูลมาก่อน เดี๋ยวผมจะทำในเรื่องของ skin line นั้นแน่นอน แต่ในวิดีโอนี้ครับคงต้องจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ ใน Runeterra นะครับ